โอ้ เมื่อยพี่น้อง สวัสดีครับพ้อกับพัน น้ำพองนะครับ ผมก็ไปงานมา ครับ งานในรอบ 1 ปี ตั้งแต่มีโควิดมาพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นบอกว่าให้พัน น้ำพองไปซอยงานแหน่ว่าซั่น ร้องเพลงซอยงานแหน่ งานแต่งว่าซั่น ก็เลยไป อ้าว ไปก็ไปตั๊วซั่นดอก เพิ่นบอกว่าเตรียมไว้และละ เทิงค่าตงค่าโต ทิปเติบอีหยัง เพิ่นว่าบ่ให้ผิดหวังดอก เพิ่นว่า ก็เอา บ่เป็นหยัง บ่ได้คิดหยังมากดอก ไปซอยกันนะครับ ก็ปีหนึ่งเนาะ งานเนาะ
โอ้ย ฟังแล้วเป็นตาอยากหัวเนาะ
ก็ว่าก็สิมีงานนำเขาเทื่อหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจไปซั่นเด้อพี่น้อง ครับ เจ้าภาพเพิ่นก็บอกว่า ได้โลด มา มา ทิปเพิ่นก็ใส่ถุง <laughs> ทิปเพิ่นก็ใส่ถุง โอ้ย นี่ก็ถือมาแต่ถุง ใส่ถุงมาอย่างดี ต้องเสียมาให้พี่น้องเด้อ โอ้ หนัก แบกลงมาจากรถมันก็หนัก หนัก ป๊าด งานซอยอีหยังพะโล้ คือสิอัน ทิปหยังคือสิหนัก คือสิให้ทิปให้ค่าตัวอีหยังหลายกะด้อกะเดี้ย พี่น้อง โอ้ บ่ทันได้เปิดเบิ่งนี่พี่น้อง ไปไป หิ้วเวลาจนว่าถุงขาด หูดิบเลย อีหยังคือสิโชคดีคักแต่วันนี้ อันไปงานเจ้าภาพกะใจดีใจดี เลี้ยงข้าวปลาอาหาร บอกว่าทิปเติบบ่ต้องห่วงดอกเด้อ ใส่ถุงมาให้เรียบร้อยเด้อว่าซั่นว่า ฮอดบ้านยังค่อยเปิด มา มา มาเปิดครับ มื้อนี้ก็ม่วนม่วนเด้ น้องเนาะ ร้องเพลงก็ร้องหมอหลอกหมอลำไปพู้นแล้ว กุหลาบดงกุหลาบแดงพู้นแล้ว เพิ่นบอกว่าขอกุหลาบแดงแหน่ว่าซั่น ว่าเตรียมให้ว่าซั่นว่า โอ้ เอากุหลาบแดงก็จัดไปม่วนอุ้ยม่วนอุ้ยปุ้ยเลยนะ อ่ะ มาลุ้นกันพี่น้องว่าได้ทิปหลายปานใด ค่าตัวหลายปานใด อ่ะ ให้เห็นกันจะๆ เลย แม่น โคตรแบบ แม่นหยังล่ะพี่น้อง อุ้ย
โอ้ย ฟังแล้วเป็นตาอยากหัวเนาะ
มีแต่เหรียญอ้อยต่อยกันแม่น
<laughs>
อันเจ้าภาพจั่งใดจั่งบอกว่าบ่ให้ผิดหวังมานี่นะ ก็บ่ผิดหวังอีหลีแหล้วนี่แหม มีแต่เหรียญตัวนี้นะ เท่าใดไป ให้มาสองถุงพุ้นนี่พี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็สิเป็นเหรียญเปลี่ยนบ่เนี่ย เอ้ย บัดทีนี้ เทิงค่าตัวเทิงทิป ให้เป็นเหรียญมา <laughs> ป๊าด
เพิ่นบอกว่าอันทิปค่าตัวบ่ต้องห่วงดอก พายเซพุ้นล่ะพะนะว่า โอ้ คือโพดคือเกินแต่ว่าทีนี้ เอา อันนั้นตั้งแต่ร้องเพลงมาอัน 20 กว่าปี นี่ล่ะ หัวก็สิพ้อยุคโควิดนี่พี่น้อง
ตอนอยู่หลัง ตอนอยู่หน้าเวที ก็สงสัยอยู่เด้ ก็สงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ เป็นหยังคือยังบ่อันมาให้ทิปหน้าเวที แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว ว่าซั่นว่า อันทั้งแม่ยกทั้งอันเจ้าภาพบอกว่าเตรียมไว้ให้แล้วละ บ่ต้องห่วง ว่าซั่นว่า ก็เลย เอา เตรียมก็เตรียมตั๊ว มีแต่คนย้องว่า โอ้ พัน น้ำพองคือเสียงดีคัก ขอเพลงใดก็ได้ หมอหลอกหมอลำนะ ว่า เจ้าของก็บ้าย้อง บัดนี้ใส่เอาตั๊ว
เหรียญอ้อยต้อยพี่น้อง บัดนี้ เอา สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอา พายเซอีหลี ทิปกับค่าตัว สิได้อยู่ดอกนี่ประมาณ 3,000 4,000 นี่ดอก รวมกัน <laughs> โอ้ย ฝากบอกเจ้าภาพแหน่เด้อ อันเที่ยวหลัง <laughs> เที่ยวหลังอันบ่ต้องบอกดอกว่าอันทิปค่าตัวบ่ต้อง บ่เป็นห่วง อันสิให้พายเซ อันคันพายเซแบบนี้ก็สิบ่ โอ้ บ่ไหว สิไปหาแลกแต่ละเซเว่น <laughs> ไปแลกใส่
เดี๋ยวนับเบิ่งกัน นับเบิ่งพี่น้อง คิดคะเนไว้นี่ก็ประมาณ โอ้ย หลายเติบอยู่เด้นี่ ประมาณ 3-4 พันพุ้นเด้ อ่ะ เอานับบัดนี้ สรุป 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 อันนั้นคิดไว้ในสายตาว่ามันสิประมาณ 3,000 4,000 ก็ว่าหลายแล้ว อันนี้ 8,000 8,300 พี่น้อง ขอบคุณเจ้าภาพเด้อ หนักแน่ก็ซ่างหัวมันเถาะ เหรียญยุคโควิดเด้อพี่น้องเด้อ ทางเจ้าภาพขอบคุณหลายๆ เอา อัน คันเที่ยวหน้าเที่ยวในก็บอกได้เด้อ คันสิอันให้ทิปให้ค่าตัวเป็นเหรียญ <laughs> เหรียญบาท เหรียญ 5 เหรียญหยังมาก็ได้ บอกแหน่ บอกนักร้องแหน่ สิได้เห็นเตรียมตัว อันนี้ก็บ่ได้เตรียมอกเตรียมใจเตรียมตัวเลยนะ แต่ก็ดีกันได้ทิป 8,000 พอดี ได้ค่างวดรถพอดี เอาละ ส่ำนี้ละ งานแรกในรอบ 1 ปีของโควิด พี่น้อง เอ้า หมานๆ พี่น้อง หมาน อู้ สุดยอดเลย ทิปนี่หลายกว่าหมู่ เอาโลด ท้าโลด พัน น้ำพองนี่ในประเทศไทยนี่ ผู้ใดได้ทิปไพเซ่ส่ำพัน น้ำพองนี่ท้าเลยเอา นะครับ ท้าตรงนี้โลด ในประเทศไทยเนาะ เอา ทั้งค่าตัวทั้งทิปนี่เอา 8,000 8,200 นี่เอา ท้าเลย สุดยอด อู้ เยี่ยมนะ ได้ บ๊ายบายครับ ขอบคุณเจ้าภาพเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณ ขอบคุณเจ้าภาพ นี่ละ กินกับเหรียญนี่ละเฮา <laughs> อยู่โควิดเนาะ โอเคครับ ไว้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย